สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews ค่ะ
อยู่กับฝน mayahotnews ค่ะ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการที่เราจะหยิบยกประเด็นร้อนๆมาอยู่ในรายการ รวมไปถึงบุคคลสำคัญค่ะคุณผู้ชมที่จะต้องมาพูดคุยกับเขา ซึ่งในสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะบุคคลนี้ไม่ธรรมดากว่าจะตามตัวมา
อืม
4 ปีเต็มๆนะรอคิวเขาคุณผู้ชม
โอ้โห
เพราะเขาเป็นนักพยากรณ์ตัวเลขชื่อดังระดับประเทศค่ะ
โอ้โห นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ต้องขอต้อนรับเลยนะคะสำหรับอาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีหรือว่าอาจารย์เติ้ลนาควัตรค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่เล็กซีสวัส
ะ
ะ
ดีครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลย
ค่ะ
4 ปีเต็มๆกับการรอคิว
อ่า โอ้โห
อาจารย์ทำไมคิวฮอตขนาดนั้นคะ
ฮอตมาก
ไม่ถึงขนาดนั้นครับต้องบอกไว้ว่าผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับจุดจุดหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ที่ทำให้ผมมีเรียกว่าชื่อเสียงในทุกวันนี้
ค่ะ
เป็นที่เดียวที่ผมได้มาออกรายการมายาชาแนล
โอ
นี
จำได้ไหม่
นี้
ตั้งแต่ปี
่
2561 และปี
61 5 ปีที่แล้ว
โอ้โห
2562 ถูกต้องครับ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นที่เราจะออกไปรายการตีสิบ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับโทษนะจุดเริ่มต้นที่จะไปออกรายการของพี่ณวัฒน์
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นจากไปที่ไบรท์ทีวีกับพี่บุ๋ม
ค่ะ โอ
ผม
อืม
้
มาอยู่จุดนี้คือมายาชาแนล
นี
ค่
เป็นตั
่
ะ
วที่เปิดตัว เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐี
อ่า
หุยพูดแล้วขนลุกกราบขอบพระคุณอาจารย์ด้วยจริง
นี่เรื่องจริงครับต้องขอบคุณมายาชาแนล
ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ
นะครับต้องขอบคุณ
นี่ไม่ธรรมดานะ
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยเส้นทางสายมูของบุคคลคนนี้ไม่ธรรมดาตลอดระยะเวลา
ค่ะ โอ้โห
30 ปีเต็มๆ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
กับเส้นทางสายมู
ครับ ผมมีความเชื่อในเรื่องของการที่ผมปลดหนี้
ค่ะ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นที่ผมมาคุยในมายาชาแนลที่นี่ก็คือ
ค่ะ
ผมศรัทธาขององค์พญานาคนั่นก็คือองค์เจ้าปู่ศรีสุโธองค์เจ้าย่าศรีปทุมมา
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วในการที่ผมศรัทธา ผมจึงเกิดในเรื่องของปาฏิหาริย์
อืม
จึงเกิดในความ เรียกว่ามุมานะและศรัทธาในตรงนี้ให้เกิดสิ่งที่
อืม
หมดหนี้และในสิ่งที่ เลิศ
โอ้โห
แต่สิ่งที่พีคไปกว่านั้นคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่าย้อนกลับไปประมาณ
ค่ะ
5 ปีที่แล้ว 2561 อาจารย์เป็นปีทองเป็นปีที่อาจารย์ประสบความสำเร็จมาก
อ่า ค่ะ อืม
ครับ
ๆคือมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในปีนั้นด้วย
ครับ
เรื่องของตัวเลขศาสตร์ตัวเลขด้วย
ถูกต้องครับศาสตร์ของตัวเลข
อืม
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่า
ค่ะ
ดวงและการพยากรณ์โดยเอาศาสตร์ของตัวเลขเอามาพยากรณ์ให้เกิดความแม่นยำในการเสี่ยงโชค
ค่ะ โอ
อ่
จึ
้
า
งเป็นตัวที่ทำให้ผม มีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้โดยใช้ทักษะในการดวงโดยใช้ในการทักษะในเรื่องของการพยากรณ์
โอ
ค่ะ
และในศาสตร์ของฟันเปรี้ยงความรวย
้
โอ
นี่นะแฟนคลับอาจารย์ก็จะติดตามเยอะเลยโดยเฉพาะวันนี้ค่ะมาแน่นอนนะต้องติดตามเลยนะคุณผู้ชมทุกๆช่วงของเรานะคะวันนี้อาจารย์จะอยู่กับเรานะคะพูดคุยเรื่องศาสตร์ตัวเลขอาจารย์พูดถึงศาสตร์ตัวเลขนะคนแบบนิยมมาก
้ ค่ะ อืม ใช่ อืม
ครับ
แล้วแฟนคลับอาจารย์ก็เยอะมากด้วย
ครับผม
อืม
อาจารย์เล่าให้ฟังมีวิธีการแบบ วิธีการที่คนจะมาติดตามที่คนแบบว่าเฮ้ยอยากได้ตัวเลขมงคล
อืม
หรืออะไรแบบนี้อาจารย์คะวิธีการยังไงดีคะ
ผมต้องบอกอย่างนี้ครับความเชื่อในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขโดยเฉพาะเราเป็น
ค่ะ
นักพยากรณ์
ค่ะ
เราเป็นนักคำนวณ
อืม
ฉะนั้นแล้วการพยากรณ์หรือคำนวณในศาสตร์ของตัวเลขเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเวลาที่นะครับเราจะพยากรณ์ออกไปคือเป็นการคำนวณนะแต
อืม่
ละอย่างเนี่ยเหมือนอยาก
อ่า
ฟันแค่ตัวเดียวนะครับว่าวันนี้
ค่ะ
โชคจะเกิดอย่างไร
ค่ะ
ในคน
อืม
ที่จะ เสี่ยงโชค
อ่า
ในวันที่ 1กับวันที่16อย่างเงี้ยเราก็จะพยากรณ์ในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขและคำนวณออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แฟนฐานแฟนคลับเราต้องบอกว่าในตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
นะครับเกือบ ที่เรามาในสายของศาสตร์ตัวเลขเนี่ย10 ปีเนี่ย
โห
คนติดตามเราเนี่ยเวลาเราไปที่ไหนแบบไหนยังไงเนี่ยคนจะรู้จักอาจารย์เติ้ลอาจารย์
ค่ะ
อ่
เติ้ลอาจารย์เติ้ลเ
อ๋
า
พราะในเรื่องของการ
อ
ตัวเลข
ตัวเลขของการแม่นยำโดยเฉพาะผมไลฟ์ใน Facebook
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
มาสมัยนี้เนาะ
ค่ะ
ยุคของ TikTok
อ่
อ่า
คนจะรู้จักเราเยอะที่สุดฉะนั้นแล้วอะไรก็แล้วแต่ครับ
า ค่ะ อืม
วันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกัน
นี
นี่
คือถ้าดูให้จบคุณผู้ชมจะรู้ถึงตัวเลขในวันพรุ่งนี้เลยนะ
่ ค่ะ โอ้โห
ว่าตัวเลขจะเป็นเลขอะไรนะฮะแต่ที่แน่ๆอาจารย์ขาต้องถามกันแบบนี้ว่ามีบางท่านโดยเฉพาะแฟนคลับอาจารย์เติ้ลเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาได้เงินจากอาจารย์เยอะมากบางคนถูกลอตเตอรี่
ค่ะ อืม โอ้ อ่ะ
บางคนซื้อบ้านซื้อรถจากลอตเตอรี่ที่ตามเลขกับอาจารย์ด้วย
อื
ครับ
ค่ะ
ม
ยังไงคะอาจารย์อย่างนี้
ตอนนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนครับตัวนี้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา
ค่ะ
ค่ะค่ะ
และการเสี่ยง
อ๋อ
คือเวลาผมดูไลฟ์สดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาไลฟ์สด ผมไลฟ์สดเนี่ยคนก็จะมาตาม
อืม
แล้วก็ก่อน ลอตเตอรี่ออกสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
อืม
ผมจะบอกแนวทางละ
อ่า
ว่าแนวทางในวันที่16หรือ
ค่ะ
แนวทางในวันที่
ค่ะ
1จะมาในแบบไหนฉะนั้น
อ๋
นี่
แล้ว
อ
ทุกคนก็จะมาติดตามในส่วนนี้นะครับแล้วเอาไปเสี่ยงในแผงลอตเตอรี่ต่างๆฉะนั้น
ค่ะ อ
ค่ะ
แล้วตัวนี้ก็คือมันขึ้นอยู่กับความเรียกว่าดวง
ืม ค่ะ
และสิ่งหนึ่งก็คือ
อ่า
ความเป็นไปได้คือ โชคชะตาของคุณจะเป็นแบบไหนนั่นคืออีกแบบหนึ่ง
นี่
โอ
อ่
นะครับโปรดใช้วิจารณญาณใน
้
า
การฟัง
นี
นี่่
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยนะที่เขาอยากจะถูกหวยรวยเบอร์หรืออาจจะถูกอยากถูกลอตเตอรี่บ้าง
ค่ะ อืม
ต้องไปไหว้ที่ไหนหรือจะต้องไปทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยมีโชคกับเขาบ้างคะ
เออ
ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับณวันนี้คนของ เรียกว่า สังคมไทย
อืม
ค่ะ
จุด ความเชื่อ และความศรัทธา
ค่ะ
อืม
เป็นสิ่งบอกเกิดให้เกิดเรียกว่า แรงอธิษฐาน
อืม
และความเป็นไปได้
อืม
อ
ฉะนั้นแล้ว
ืม
จุดเริ่มต้นที่คนศรัทธานั้นก็คือ ไหว้เทพเจ้า
โอ
ค่ะ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
้ ค่ะ
ค่ะ
และสิ่งสำคัญครับต้องศรัทธาก่อนที่จะเกิด กับตัวเรา
อ
อืม
ผมจึงบอกว่าทำไมผมปลดหนี้ทั้ง30
ืม
ล้าน ผมมีจาก ตอนนั้นนะพี่เล็กซี่ไม่มีอะไรเลยนะอันนี้บอก
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก่อน
อ่า
จากดินสู่เป็นนักธุรกิจ
อืม
อืม
และในเรื่องของศาสตร์พยากรณ์ผมบอกไว้ก่อนครับจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมพลิกชีวิตในชีวิตนี้คือความศรัทธา
ค่ะ อ
อืื
ม
ม
นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อมาโดยตลอด
ค่ะ
ผมสร้างอุทยานนาควัตร32 ล้านบาทโดย้
โอ
ค่ะ
ที่ไม่มีเงินบริจาค
อื
ค่ะ
เพราะผมศรัทธา
ม
ผมเชื่อใครจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้เติ้ลตะวันเป็นบ้าเติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีผมไม่ได้ไปบอกให้ใครมาเชื่อ
ค่ะ
อ
ผม
ค่ะ
ืม
ฉะนั้นแล้วสิ่งหนึ่งคือเราจะต้องบอกกับตัวเองว่า
ค่ะ
เราศรัทธาเราเดินทางไปในเส้นทางในสายที่เรามีชีวิตที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมา
อืม
ฉะนั้นแล้วผมบอกไว้ตรงนี้เหมือนไปไหว้ที่ไหนที่พี่เล็กซี่พูดอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมเนี่ยสร้างอุทยานมา รวมครบจบที่เดียว
โอ
อื
้
ม
ไหว้ที่นี่คือถ้าเป็นสายมูจะต้องจ้างเรียกว่าทำให้ดี
ค่ะ
อืม
ทำให้คนศรัทธาและไปไหว้กลับไปแล้วรวย
ค่ะ นี
อ๋อไปไห่ว้เจ้าปู่เจ้าย่า
ใช่ครับ
พิกัดอยู่ตรงไหนคะอาจารย์
บางคนอาจจะไปหนึ่งนะบางคน
เออ
ค่ะ
อาจจะไม่เคยไปที่คำชะโนดดินแดนพรหมประกายโลกเจ้าปู่
ค่ะ อืม
อืม
ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมา
อืม
ไม่มีทรัพย์ไป ที่อุทยานนาควัต ใครไม่
อ๋อ
อ๋อ
สามารถที่จะไปในเขตแทบภาคอีสาน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่สามารถไปที่วัดจุฬามณีได้
อ่า
อืม
ท้าวเวสสุวรรณไปไหว้ที่อุทยานนาควัต
อ๋
อ๋
และ
อ
อ
อุทยานนาควัตผมต้องบอกอย่างนี้นะพี่เล็กซี่แต่
ค่ะ
ฝนค่ะ
พิธีกรคนสวย น้องฝน
ค่ะ
ผมเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่สร้างท้าวเวสสุวรรณ5 ปางเศรษฐี
โอ
โอ
พ้ลิกด้วงอวยยศเพิ่มบารมี
ค่ะ
ค่ะ
เสริมทรัพย์แก้ดวงชะตาพลิกร้ายกลายเป็นดีหนึ่งเดียวโดยเชิญพระอาจารย์แจ้
อ๋อ ค่ะ
นะครับวัดน้อยประชาสรรค์ไปทำพิธีปลุกเสกนั่นคือประกอบพิธี
ค่ะ อ๋อ
วันนั้นเลย
โอ
ในสายรวยทันใจ
อืม้ โอ
นี่ จังห้วัด
อุบลราชธา
อุบลราชธานีนะฮะพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงอุบลราชธานีสามารถเดินทางไปกราบไหว้กราบขอพรได้ด้วย
ต้องไปเนาะ ค่ะ อืม
ถูก
ค่ะ
นี่คือสิ่งสำคัญมากๆค่ะ
ต้องครับ และสิ่งสำคัญนะ
ค่ะ
ผมจำลองจาก เขาเรียกว่ากัมพูชา
อ่า
อ๋อ
ผมเอาเทพของกัมพูชาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพระชัยวรมัน
ค่ะ
ค่ะ
พระแม่โสมา
ค่ะ
อืม
นะครับเอาไปไว้ที่นั่นพระสุริยเทพพระพิฆเนศนะ
อืม
ค่ะ
ครับพรหมนารายณ์ไว้ที่นั่นจำลองเป็นเมืองของขอม
ค่ะ
มูลค่าที่ผมสร้างถวายเป็นพุทธบารมีนะครับ
อืม
มากกว่านั้น
อื
นะครับถวายเป็นเรียกว่าสร้างให้คนไปไหว้และกราบ
ม ค่ะ
และผมได้ทำเก้านาคาธิบดีที่เป็นเรียกว่าเสริมทรัพย์เสริมดวงพลิกดวงชะตาให้รวยไว้ที่นั่นสร้างให้เกิดความร่ำรวยไหว้กลับไปนะครับ
โอ้โหแล้วจะต้องมีคาถาหรือบทสวดไหมคะอาจารย์
โอ้
ถ้าจะบอกว่าถ้าไหว้ท้าวเวสสุวรรณคือเวสพุสะต
ค่ะอ๋อ
ามในบทฉบับเลยนะครับถ้าเป็นองค์เจ้าปู่ศรีสุโธเราก็อธิษฐาน
ค่ะ
อืม
กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ
ค่ะ
คือ ไปที่นั่นผมบอกก่อนครับมีอะไรให้เรียบร้อยจัดแจงให้เรียบร้อย
อื
อืม
นะครับ
ม
สิ่งที่สำคัญขอให้ทุกท่านมีความศรัทธาแล้วจะเกิดผล
นี่
ต้องเริ่มจากศรัทธาก่อน
ศรัทธา
นะคะเออ
แต่ถ้าคุณผู้ชมบางคนเนี่ยบอกว่าอยู่ไกลบางคนอยู่ใต้คุณผู้ชมเรามีทั่วประเทศเนาะมีอยู่ใต้อยู่ทางภาคเหนืออยู่ทางภาคกลางแล้วเดินทางไม่สะดวกที่จะไปจังหวัดอุบลราชธานีล่ะคะจะไปไหว้ที่ไหนพิกัดไหน
เอาจริง ค่ะ อืม
ผมบอกไว้ก่อนครับถ้าสมมุติว่าณวันนี้นะฮะ
อืม
ค่ะ
ถ้าท่านอยากไปไหว้ที่ใดท่าน search ใน Google เลยผมว่า
อ๋
อ
มันมีทุก
อ
า
ที่นะมันมีทุกที่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ถ้าอีสานเนี่ยเหมือนอาจารย์ลักษณ์เนี่ยท่านเคยพูดในเรื่องของพระราหูทรงครุฑใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ท่านก็ search เลยภาคใต้ก็จะมีหนึ่งที่
อืม
อืม
ภาค กลางก็จะมีหนึ่งที่
ค่ะ
ส่วนภาคอีสานท่านไปที่อุทยานนาควัตรครับพระราหูทรงครุฑ4ปาง4พระกร
ค่ะ อ๋
อ
ครบื
อ
ม
ที่นั่นจบที่เดียวในสายมู
ค่ะ
พลิกดวงร้ายกลายเป็นดวงดี มีทุกที่
นี่ จำชื่ออุทยานนาควัตไว้ดีๆคุณผู้ชมเพราะอาจารย์เติ้ลเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อ
ค่ะ
ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น
เพราะอะไรคะ
ต้องบอกก่อนครับในช่วงที่ราศีย้ายก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้คือราศีกันผมเกิดในราศีกัน
อ
อ่า
ฉะนั้นราศีกันจะต้องผมเนี่ยเกิดในราศีกันจากเติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐี
า ค่ะ
เปลี่ยนเป็นเติ้ลตะวันนาควัตรคำว่านาควัตรคือการทานบารมีทั้ง
อืม
อืม
8ทิศของนาคฉะนั้นแล้วการที่จะเสริมดวงให้กับเติ้ล
ค่ะ
ตะวันหมอดูเศรษฐีต้องเปลี่ยนในลัคนานี้เป็นเวลา5ปี
ค่ะ อ
ถึงเปืลี่ย
ม
อ้อ
นแต่ก่อนนี้คือใช้เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีใช้เป็นเวลา5ปี
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้น
ค่ะ
วันนี้เปลี่ยนเป็นเติ้ลตะวันนาควัตรครับ
อ่า
โอ้โฮอาจารย์แล้วอย่างงี้คนที่เกิดในราศีกันในช่วงนี้เขาต้องเปลี่ยนอะไรบ้างคะที่
ตรงนี้สำหรับ
ค่ะ
บุคคลทั่วไป
ค่ะ
ต้องไหว้พระราหู
อ๋
อืม
นะครับ แล้วก็ไหว้พระราหูทรงครุฑ
อ
ค่ะ
แล้วจะเกิดความโชคดีโดยเฉพาะราศีกันนะครับ
อืม ค่ะ
อ๋อ
คนที่เกิดในราศีกันในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 18 กันยายนเป็นต้นไป
อืม
ค่ะ
ผมแนะนำให้ไหว้พระราหูทรงครุฑไหว้พระราหูปางใดก็ได้
อืม
ค่ะ
นะครับ แล้วจะเกิดแต่สิ่งที่เป็นมงคล
อ
อื
นะครับ เพื
ม
ม
ราะว่ามันจะอยู่ในตกอรินะครับ
ค่ะ
ตกอริคือศัตรูนะครับฉะนั้นแล้วการที่เราขอบูชาเหล่าเทพ
อ๋อ ค่ะ
และอีกอย่างที่สองเสริมดวง
อืม
นั่นก็คือไหว้พระเสาร์
ค่ะ
โอ
อ
ทำ
้
ื
ไมอ่ะ
ม
ดาวพระเสาร์และดาวพระราหูนี่เขาเป็นคู่มิตร
ค่ะ อืม
ค่ะ
ฉะนั้นไหว้เทพราหูต้องไหว้คู่พระเสาร์
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นแล้วทุกอย่างที่บอกว่าร้ายๆเนี่ย จะกลายเป็นดี
อ
อื
ื
ก่อน
ม
ม
ที่จะไปบอกคนอื่นนี่คือต้องบอกตัวเองก่อนคือ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ผมเนี่ย
ค่ะ
ทำไมเติ้ลตะวันจึงสร้างเรียกว่าสายมูที่เป็นเทพ คู่กับมิตรตัวเองตลอดเพราะจะส่ง
อืม
อืม
เสริมดวงชะตา
ค่ะ
พลิกดวงร้ายกลายเป็นดวงดี
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ
อ่า
ค่ะ
นะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน
ค่ะ
มีบางคนถามนะเติ้ลตะวันเนี่ยเป็นหมอดูอย่างเดียวไหมไม่ใช่นะพี่
อืม
อืม
ค่ะ
ผมมีธุรกิจเนี่ยเ
อ๋
ค่ะ
ป็น 10 กว่าธุรกิจ
อ
โอ้โ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะเป็นที่ปรึกษาในแบรนด์สินค้า
ห ค่ะ
ในทั้ง
อืม
ในประเทศและต่างประเทศที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ย
โอ้โฮ
ฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
มันเป็นสตอรี่ตัวหนึ่ง ที่ทำให้ตัวเองเนี่ย โตมาได้
อื
ด้วย
อืม
ม
การที่ว่ามีความเชื่อและต้องดูตัวเองด้วย
ค่ะ
หมอดูเนี่ยต้องดูตัวเองด้วยแต่บางครั้งมันก็เซนผมบางภูเขา
ค่ะ
ค่ะ
อ่าใช่
ที่คือบอกว่าเฮ้ยทำไมเติ้ลตะวันเป็นหมอดูเนี่ย
ค่ะ
ต้องเป๊ะไหมผมบอกก่อนการดูดวงหรือการทำนายดวงชะตาเนี่ยหมอดูเนี่ย 80% มีความแม่นยำ
ค่ะ
แต่ฉะนั้นเราก็ต้องไปหาเหมือนผงเข้าตาหาอาจารย์
อืม ค่ะ
อืม
ที่
ช่วยเรา
สามารถช่วยเราได้เช่นเดียวกัน
อ
อ๋อ
ครับ
ื
ชี้ทางสว่างให้
ม
ใช่ครับ
เมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจ
ค่ะ อาธุรกิจ
ครับ
ตอนนี้ทำธุรกิจอะไรบ้างคะอาจารย์
สำหรับปัจจุบันที่ผมทำนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยคือผมเป็นผู้อำนวยการศูนย์พาณิชย์นาวี
โอ
อื
ดูแล
้
ม
19 จังหวัดทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
และเป็นเจ้าของโรงเรียนเซ็นทรัลบริรักษ์อินเตอร์
อ่า
จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดสุรินทร์และเป็นเครือพันธมิตร
ค่ะ
ที่ผมเรียกว่าเป็นหุ้นส่วนอีก3โรงเรียนคือจังหวัดนครราชสีมา
อืม ค่ะ
ค่ะ
อุดรธานีและสุราษฎร์เป็นโรงเรียนเกี่ยวกับบริบาลทั้งหมด5ที่ด้วยกัน
โอ้
อ
อืม
แล้วก็จะมีในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นั่นก็คือบริษัทนาคาโกยทรัพย์นะ
ืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขายเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์พวกตึกที่ดิน
โอ้โ
อื
นะครับ
ห
ม
แล้วก็จะเป็นอีกที่หนึ่งก็คือโรงแรมและ
ค่ะ
ค่ะ
แมนชั่นอีก 3ที่ด้วยกัน
โอ้ โอ้
โอ้
และจะมีในส่วนของ
โฮ
wedding
ค่ะ
ร้านเช่าชุดนะครับ
อ่า
ผมคิดว่าในความรู้สึกของผมนี่คือเอาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตังค์
ค่ะ
ค่ะ
The Sun Wedding
Wedding Studio
อ๋
Studio
นะครับ
อ่า
อ
ทำทุกอย่างเลยเนาะ
เยอะมาก
อาจารย์ทำเยอะไปไหมคะ
อาจารย์ทำเยอะมาก
คืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
การที่พวกเราเรียกว่าอะไรที่หารายได้ใส่ตัวเอง
อืม
อะไรที่หาเงินใส่ตัวเองเราก็จะมีอะไรที่ดีกับตัวเองคือเงิน
โอ้แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนเนี่ยอาจารย์ยิ่งทำอะไรเยอะเนี่ยอาจารย์ยิ่งมีพันธมิตรหรือเพื่อน
อ๋อ อืม
เยอะมาก
ถูกต้องครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับในทุกวงการ
ค่ะ
ไม่ต้องเก่งเสมอแต่เราจะต้องมีเพื่อน
ค่ะ
อืม
ที่เดินคู่กันไป
นี่
ฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่เราร่วมทุนหรือร่วมหุ้นหรือเรามีเพื่อนที่เดินไปด้วยกันในสาย
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของสายมูนะ
อ่า
อืม
ผมจะมีพรรคพวกเยอะ
ค่ะ
ฉะนั้นแล้ว
อ๋อ
ผู้ใหญ่เอ็นดูหลายๆอย่างเหมือนพี่คทา
อ่า
ค่ะ
อาจารย์ลักษณ์อย่างเงี้ยเนี่ยคือ ที่ให้โอกาสนะครับได้ร่วมหลายๆอย่างมันก็เรียกว่าเป็นโปรไฟล์ที่ทำให้
อืม
อืม
เรามีพี่มีน้องนะครับเหมือนอาจารย์ลินลดาเจ๊มะเหมียวสายพวกนี้
ค่ะ อ๋อ
มันจะเป็นตัวที่ทำให้เราอะไรฮะ ช่วยกันอะนะในตรงนี้
อ่า support กันค่ะ
มี partner
ผมว่า มี partner นะครับ
เห็นบอกว่าเร็วๆนี้อาจจะไปดังไกลถึงจีนเลยเหรอคะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ผมต้องบอกก่อนครับตอนนี้เราอยู่ในการคุยงาน
ค่ะ ค่ะเล็กซี่แอบไปสืบทราบมา
อ่า
ต้องขอบคุณครับ
ค่ะ
35 บริษัทเกี่ยวกับ Product จีน
โอ
ที่จะเข้ามาที่ประเทศไทย
้ ค่ะ
ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะมีดาราทั้ง
อ่า
อืม
ไทยทั้งอะไรฮะ
จีน
จีนเข้ามาในประเทศไทย
อืม
และเป็น Product สินค้านะครับ
อืม
ที่จะเข้ามาสู่ตลาดไทยผมเชื่อว่าอะไรตรงนี้มันเป็นตัวดี
อืม
สำหรับในประเทศไทยในการส่งเสริมการขายและเป็นการที่ทำให้ จีนนำสินค้าเข้ามาไทย
ค่ะ โอ้โห
อืม
ทำให้เกี่ยวกับเศรษฐกิจดีเนาะแล้วหลังจากนั้นก็คือสินค้าไทยก็จะเข้าไปที่ประเทศจีน
อืม
อื
ค่ะอาจารย์ขาอย่างคุณผู้ชมบางคนเนี่ยเขาบอกว่าท้อแท้หมดหวังเหนื่อยใจแทงหวยยังไงก็ไม่ถูกทำอะไรก็ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่อาจารย์จะให้เขาแก้ยังไงได้บ้างไหมคะ
มค่ะ ค่ะ เออ
ผมต้องบอกไว้อย่างนี้ครับ ดวงของคนเรานี่มันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่จะทำยังไง โดยเฉพาะกลุ่มสายมูกลุ่มที่ศรัทธา
อืม
อืม
กลุ่มที่มีความเชื่อ
ค่ะ
ท่านจะต้องเหมือนกับมันเป็นเส้นบางๆพี่เล็กซี่น้องฝน
อืม ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นเส้นบางๆแต่สิ่งหนึ่งคือให้เราเดินทางสายกลางทันทีเหมือนองค์พระสัมมาสัมพุทธ
ค่ะ
อืม
เจ้าแม้แต่เราจะเชื่อฟังนะฮะ
ค่ะ
เราต้องดึงสติกลับมาก่อน
อ่า
เราต้องเชื่อในพุทธศาสนา
ค่ะ
คนจะศรัทธาอะไรก็แล้วแต่ องค์พระพุทธเจ้านี่เป็นปฐม
อืม
สามารถดึงสติกลับมาได้คือการเดินทางสายกลาง
ค่ะ
อืม
สายมูทุกท่านครับที่ท่านฟังอยู่ตอนนี้ ท่านศรัทธาองค์ใด ท่าน ศรัทธาเทพหรือพญานาคองค์ใด สิ่งสำคัญก็คือการอธิษฐานจิต
อื ม
การทำบุญกรวดน้ำแผ่เมตตา
ค่ะ
และสิ่งสำคัญอย่าลืมพระในบ้าน
โอ
ฉะนั้น้พระในบ้านนี่คือสิ่งที่ประเสริฐนักแล
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นท่านทำบุญกับพระในบ้าน
ค่ะ
อธิษฐานกับพระในบ้าน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แม้ท่านจะเสียชีวิตไปแล้วก็แล้วแต่
ค่ะ
ทำบุญพระในบ้านหลังจากนั้นอธิษฐานแผ่เมตตา
อืม
บุญเหล่านั้นก็จะมาหนุนเราผมศรัทธาในเรื่องนี้มาตลอดนะครับ
ค่ะนะ
ถึงเจริญไง
เออ
นะฮะ อาจารย์อยากจะบอกอะไรกับลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าแฟนคลับของอาจารย์บ้างที่ตอนนี้เรียกว่ามีทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็ให้ความสนใจอาจารย์มาก
ค่ะ รอค่ะ
ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ลูกศิษย์ทางจีนฮ่องกง
ๆค่ะอ่า
นะครับแล้วก็เกาหลีแล้วก็จะมีแถบ
ค่ะ โอ
อเมริกา
้
ก็จะผมจะดูดวงวันหนึ่งเนี่ยแค่ดวงเดียว
ดวงเดียว
ค่ะ
หนึ่งดวงแต่ค่าดูผมแพงนะ
ค่ะ
3,500 บาท
อืม อ่า
แต่บางครั้งคนที่ไม่มีตังค์
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่กำลังมีความทุกข์อยู่เนี่ย
เออ
ผมบอกอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าคุณมีศรัทธา และอยากดูดวงกับผมไปที่อุทยานนาควัตรไม่เสียสักบาท
ค่ะ อื ม
อ
แต่สิ่งหนึ่
อืม
ืม
งครับคนเราเนี่ยมีจิตอยู่อย่างหนึ่งเวลา เรามีความทุกข์เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ท่านหมั่นสวดมนต์ ท่านไหว้พระแต่บางครั้งเนี่ยการสวดมนต์ไหว้พระ
อืม
ก็ทำให้ตัวเองไม่มีสมาธิเชื่อไหมเวลาไปนั่งสมาธิปุ๊บ
อืม ค่ะ
ผัวเมียทะเลาะกันนั่งสมาธิไม่ได้นะครับ
ค่ะใช่
<chuckles>
ท่านไปหาที่ใดที่หนึ่งที่เป็นมุมสงบ
ค่ะ
อืม
แล้วร้องเช่นไปกลางทุ่งอย่างเงี้ยร้องตะโกนออกมานี่คือบอกก่อนนะ
อ๋
ค่ะค่ะ
ท่านอย่าไปแบบว่าไปนั่งสมาธิเห็นโอ๊ยตาย
อ ค่ะ
ตายค่ะเพราะอะไรครับ บางครั้งนี่มันมาแป๊บนะเนี่ยกำลัง
จุกจุก
จิตเคยเป็นไหมคนมีความรัก
เออจุกจุกนะ
บ่อย
ท่านไปหาที่สงบสงบ
เออ
ค่ะ
แล้วไปประกาศกลางทุ่งนาอะไรเวลานั้นเขียวชอุ่ม จะอุทานอะไรก็ได้
อุทานอะไรก็ได้ตะโกนจะด่า
<laughs>
จะ
ใคร
เออ
ด่าใครหยุดนั่นด่าไปเลย
ก็ได้ อ๋อ
นี่คือบอกก่อนท่านจะถามธรรมะเนี่ยมีไหมบางคนร้อยละ 99.99
อ๋อ
ค่ะ
ธรรมะไม่ได้
อ่า
สมาธิแตกครับ
เออก็จริง เอ
นี่
เอาที่เรา
อ
หาที่เราทำโล่งและสบายใจ
อ
นี่
ผมเวลาผมพูดเนี่ยผมจะต้องพูดในเรื่องของหลักความเป็นจริงและ
ื ม
ค่ะ
ค่ะ
หลักทางวิทยาศาสตร์
อืม
หลักทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
และหลักทางความ
อืม
นี
สบายใจ
โอ่้
และคุณผู้ชมเนี่ยบอกว่ารอแล้วเมื่อไหร่อาจารย์จะบอกตัวเลขสักทีหนึ่งเพราะพรุ่งนี้ฉันจะรวยแล้ว
ค่ะ รอแล้วเนี่ย เนี่ย พรุ่งนี้ละพรุ่งนี้ละ
อ๋องวดวันที่ต้องบอกอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่ะ
ค่ะ
งวดวันที่เดือนตุลาคมเนี่ย นะครับ ที่จะถึงเนี่ยวันที่1ใช่ไหมพรุ่งนี้
ค่ะ 1 ตุลาค่ะ
0กับ9มา1ตัว
อ่า
แต่ท่านจะสังเกตเลยนะครับว่า097เนี่ยจะคงที่
ค่ะ
เพราะมันจะสลับกันมานี่คือเอาหลักนะเอาหลัก
อ่า
ค่ะ
ความคงที่ของเรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
0 9 7 จะคงที่
อืม
อ๋อ
จะสลับกันมาถูกไหมฮะสลับกันมาเรื่อยๆฉะนั้นผมบอกว่าวันที่1
ค่ะ
ตุลาท่านจะปรากฏเห็นเลข
อืม
0 กับเลข
อืม
9 อยู่ใน เลขท้ายรางวัลที่1
โอ
โอ้
ก็มา
ตรงไปตรงมา
เหรอ และข้างล่างสักหน่อยสองตัวล่างสักหน่อย
ผมถ้าเป็นตัวล่างก็คือ7กับ
อ๋
อ่า
9มาตัวหนึ่ง
อ ค่ะ
แต่ผมชอบเลข9นะ
อ่า
ถ้า 9นี่ ถ้ามีคนถามจี้มากๆ9อะไรคะอาจารย์
อ่า
มันมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ถ้า9มาได้คือจะมี90 91 93 97
อืม
อ๋
อ
96 และ
อ
ืม
98แค่นั้น
คุณก็เอา9ไปจับกับเลขที่คุณชอบก็ได้
ไปจับนะ
ถูก
หรือเลขที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็ได้
เออ
ถูกต้อง
นะฮะส่วนด้านบนนะฮะ 6ตัวบนเนี่ย6ตัวรางวัลที่1เนี่ยก็จะมี9กับ0มา
อืม ค่ะ อืม
ใช่
ตัวใดตัวหนึ่ง
ตัวใดตัวหนึ่ง
ส่วนตัวอื่นคุณก็ไปหาตัวเลขจับเอา
เอาล่ะ
ตัว
หรือไปติดตามอาจารย์ในเพจก็ได้
เพจชัยบารมีอาจารย์ต้น
ค่ะ
อ๋
ตะวันนะครับสามารถไปได้
นี่
อ
แล้วก็ TikTok นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มาสเตอร์เติ้ลตะวัน
เห็นว่าคนตามเยอะมาก
อ๋อผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับไอ้
ค่ะ
TikTok เราเริ่มทำคือจริงๆแล้วมันมีส่วนตัวแล้วคนติดตามหลายแสนมาก
ค่ะ
ค่ะ
แต่มันก็ถูกแบรนด์
อืม
อืม
ไปไม่รู้หาอะไรแต่สิ่งหนึ่งคือผมเริ่มมาทำไปเรียน
ค่ะ
ค่ะ
รู้ TikTok มา คนดูแค่8 วันนะ 40,000 50,000
โอ้โห
โอ้โห
นะ มันขายเพราะแบรนด์หน้า
แหม
อ่าแฟนคลับติดแฟนคลับติดตาม
ชอบชอบ ชอบ
นะ
นะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะมีเวลาอีก3ชั่วโมงคุยกับอาจารย์เติ้ลยังไงก็ไม่พอ
ค่ะ เนาะ จริง
จริงๆอยากจะไปติดตามหรือจะไปคุยกับอาจารย์แบบ real time อาจารย์ยังไลฟ์สดอยู่ถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับใช่
อาจจะเข้าไปคุยได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ค่ะ
สามารถท่านใดที่เข้าอยากดูแล้วก็ดูดวงนะครับแล้วก็ติดตามทางเพจ
ค่ะ
Facebook ก็คือไปที่เพจ อาจารย์ตะวันหมอดูเศรษฐี
ค่ะ
แล้วก็ TikTok อย่างที่เมื่อสักครู่ก็คือไปที่มาสเตอร์เติ้ลตะวัน
อ่
ค่ะ
นะครับไปได้เลยนะครับตรงนี้ไปได้เลย
า
ไปได้เลยนะครับ
ใช่
นี่
ไปจีบได้ไหมไปจีบได้ไหม
ถือศีล
อ่า <laughs> โอเคถือศีลรู้กัน
สามารถติดตามได้นะคุณผู้ชมใน Facebook รวมไปถึงแฟนเพจนะแล้วก็ TikTok รวมไปถึง
นะคะ ค่ะ ค่ะ
YouTube ด้วย
YouTube ติดต่อนะอาจารย์
ค่ะ YouTube ใช้ชื่อว่า
อาจารย์เติ้ลตะวันเหมือนเดิม
นี่นะคะ
OnlyFans มีไหมคะ OnlyFans
ไม่มีค่ะ
<laughs> เราจะไปทุกแอปเลยนะ
อาจารย์น่ารักอ่ะ
นะวันนี้นะคะต้องบอกว่าสนุกสนานมากๆเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดต่อนะคะไปติดตามอาจารย์ได้เลยทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มที่อาจารย์บอกไปนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับอาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐีหรือว่าอาจารย์เติ้ลนักขวัฒน์นั่นเองขอบพระคุณค่
ค่ะ กราบขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ